สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แสงเดือนขอเสนอเมนูข้าวผัดหมูสับค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ข้าวผัดหมูสับของแสงเดือนจะไม่ใส่พริกไทย ไม่ใส่กระเทียม และไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ทานผักที่แสงเดือนเตรียมไว้ก็สามารถใช้เป็นผักชนิดอื่นได้นะคะ หรือท่านใดไม่ทานต้นหอมซอยก็สามารถใช้เป็นผักคะน้าได้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ข้าวผัดเราดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงครบแล้ว เราไปลงมือผัดข้าวผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอากระทะมาตั้งไฟให้ร้อนนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะมาทำการใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวผัดกระทะนี้สำหรับหนึ่งคนทานนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็มาทำการตอกไข่ใส่เลยค่ะ วันนี้แสงเดือนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำการผัดไข่ใส่หมูสับกันก่อนนะคะ ระหว่างที่รับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเดือนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หลังจากที่เราผัดไข่ใส่หมูสับสุกพอประมาณแล้วเราก็มาทำการใส่ผักที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ผักที่เราหั่นก็จะมีแครอทหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการผัดผัดผัดและก็ผัดผัดผัดให้ผักของเรากับหมูของเราสุกนะคะ พอหมูของเรากับผักของเราเริ่มสุกเราก็จะมาทำการใส่ข้าวสวยของเราลงไปนะคะ ในการผัดข้าวผัดครั้งนี้นะคะ เราจะทำการผัดข้าวของเรานะคะ ก่อนเล็กน้อยก่อนที่เราจะมาปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แล้วก็ ซีอิ๊วขาว สิบห้า ซีซีนะคะ หรือจะใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ และเราก็จะมาผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดข้าวผัดเราจะใช้เป็นไฟแรงนะคะ ไฟแรงจะทำให้ข้าวผัดของเรามีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราผัดเสร็จแล้วเราจะโรยด้วยต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย การเสิร์ฟข้าวผัดของเรานะคะ จะเสิร์ฟพร้อมกับพริกน้ำปลาแตงกวามะนาวค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็โรยต้นหอมซอยของเราลงไปเลยค่ะ
แสงเดือนหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเดือนด้วยนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายของการผัดข้าวก็เสร็จลงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการไปจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นยังไงคะ ข้าวผัดหมูสับของเราหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ขอทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ